สวัสดีครับอยู่ผม notesecret นะครับ ก็เจอกันแล้วกับ Seven Knights สอง นะครับผม และนี่ก็คือแทโอนะครับ ซึ่งมองกี่ทีก็ยังคล้ายกับตัวเดิม <laughs> ไม่ได้แตกต่างจากแดงบวกเลยนะครับผม นี่ตัวเทพเจ้าแล้วเนี่ยนะ โอเคนะครับผมวันนี้เราก็จะมาลงดันเจี้ยนท้าทายกันนะครับแหมตอนแรกตอนที่ผ่านใหม่ๆนะครับอยู่อันดับ หนึ่งร้อยสิบ นะครับผม แต่ว่าตอนนี้หล่นมาอยู่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วนะครับ แล้วก็มีแววว่าน่าจะหล่นไปเรื่อยๆ แต่ว่าขอบันทึกไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมว่าอย่างน้อยเราก็ติดนี่ไง ติดอยู่ใน อ่า ในชาร์ต สองร้อย นะครับผม นี่ไง โอ้โห บอกเลยว่าภูมิใจมากนะครับ ถึงแม้จะติดแค่แป๊บเดียวก็ตาม นี่อย่างผม ผมพลังรวมไม่เยอะนะครับ แต่ผมอยากจะรู้ว่าคนข้างบนนี้พลังรวมเท่าไหร่ เก้าแสน ไง พลังต่อสู้นะครับ อารีนา เก้าแสนเจ็ด นี่ คุณดูผม แหม ขิง ขิงหน่อย ขิง เจ็ดแสน นะครับ <laughs> มีแค่นี้แหละนะครับผม พลังในทีม พี วี พี เจ็ดแสน นะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม เริ่มจากโคเด็กกันก่อนนะครับโคเด็กก็พลังโจมตีนะครับ เก้าพันสามร้อยหกสิบหก นะครับ พลังป้องกัน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เลือด สามหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสาม นะครับ นี่ แล้วก็ตามนี้เลยนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า มาต่อด้วย Mastery นะครับ Mastery ก็เวล ยี่สิบห้า นะครับผม เป็นอันกลางนะครับ ส่วนเวล ห้าสิบ นะครับ อ่า อันกลางเช่นกันเนาะ เพราะว่าเราจะใช้ damage หลักเป็นพิสัยไกลนะครับ นี่นะ ยี่สิบห้า ห้าสิบ นะครับ อ่า รอบนี้คลิปดันเจี้ยนท้าทายมาช้าเนาะ เพราะว่าผมพยายามสุดยอดนะครับ พยายามแบบสุดยอดเลยที่จะทำให้ได้ดาวเยอะที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ ในที่สุดผมก็ทำได้แล้วนะครับผม โอเค มา มาดูกันดีกว่านะครับ ข้อมูลบอสนะครับผมก็คือ โกดาร์นะครับ โกดาร์เนี่ยเขาจะมีหลักๆเลยนะครับ จะมีดาบปีศาจสามเล่มนะครับผม ถ้าเราไปยืนรอบๆดาบปีศาจเนี่ย เราจะโดน damage ด้วยนะครับ แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับ ทำให้เราเดินออกจากดาบได้ยากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเรียกดาบเพิ่มออกมาอีกหนึ่งเล่มนะครับผม สุ่มมาที่ตัวละคร ผมว่าน่าจะไม่ได้สุ่มหรอก น่าจะเป็นตัวละครที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็แน่นอนนะครับ ก็ต้องเป็นซุนหงอคงที่อยู่ใกล้ที่สุดก็จะโดนไปนะครับ อ่า แล้วก็จะมีสวนสนามนะครับ สวนสนามนี้ก็จะเป็น skill ที่ไว้ลบดาบในพื้นนะครับผม คร่าวๆเลยก็คือ จะมีดาบปักมาที่ซุนหงอคงนะครับเพราะเราใช้ซุนหงอคงเนาะดาบจะปักที่ซุนหงอคงใช่ไหมเราก็เอาซุนหงอคงเนี่ย ลากดาบไปไว้ที่อื่นนะครับหลังจากนั้น เขาก็จะใช้ skill สวนสนามแห่งโลโลภะอะไรเนี่ยเออ คอยลบดาบนะครับเราก็เอาตัวที่เราแท้งนะครับไปยืนอยู่ข้างหน้าดาบ ให้ skill เนี่ย ไปทางเดียวกับดาบนะครับเป็น skill ขับไล่นะครับผมก็เท่านั้นดาบก็จะ ถูกทำลายไปนะครับ อ่ะคร่าวๆก็ ประมาณนี้นะครับผม โอเค มา ดูตัวละครที่เราจะใช้กันนะครับ ตัวละครตัวแรกที่ผมจะใช้นะครับนั่นก็คือยอนฮีนะครับผมยอนฮีเนี่ยคุณอาจจะเห็นว่ามันใส่ของแปลกๆนะครับใช่ครับเพราะว่า อ่าที่จริง ตอนแรกอ่ะมันต้องใส่แบบนี้นะครับผมแต่ว่าผม ลองนู่นลองนี่อยู่นะครับมันก็เลยใส่ออกมาเป็นรูปแบบเมื่อกี้นะครับเอาเป็นใหม่เอาเป็นภาพจำเป็นภาพนี้แล้วกันเนาะ ก็เป็นเซตโจมตีผสมเซตคินะครับ เกาะเทพเจ้าแห่งความพินาศนะครับส่วนประดับใส่เซตโจมตีเต็มที่ได้เลยนะครับเท่าที่ทุกคนจะมีนะครับผมอันนี้ผมใส่ สร้อยยอนฮีแหวนโคเซตนะครับต่างหูเอสนะครับแล้วก็มีออฟเป็นออฟไอรีนนะครับพร้อมด้วยอุปกรณ์เฉพาะอันใหม่ของยอนฮีนะครับไปทำกันด้วยนะครับอันนี้เพิ่มพลังโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแรงมากๆอ่าแล้วก็วานเนซ่านะครับหลังๆนี้เราขาดวานเนซ่าไม่ได้นะครับวานเนซ่าผมเวลหกสิบแล้วนะครับผมก็จะใส่เป็นเซตลด cooldown นะครับประดับก็เป็นเร่งเวลาแล้วก็ต่างหูคิดนะครับลด cooldown อีก ส่วนหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตัวต่อไปเป็นหงอคงนะครับหงอคงผมใช้เป็น อ่า เซตเพิ่มเลเวล skill นะครับพร้อมกับมี ต่างหูเร่งเวลาอันนึงนะครับเอามาเพื่อ ลดพลังโจมตีและป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นก็ใช้เป็นเร่งเวลาสามชิ้นนะครับที่จำเป็นที่จะต้องใช้เร่งเวลาสามชิ้นก็เพราะว่าเราอยากจะให้หงอคงนะครับผม ใช้ skill ลดพลังโจมตี ของบอสให้ได้บ่อยที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้ขาดตอนนั่นเองนะครับผมเพราะว่า cooldown ของเขาเนี่ยมีถึงสามสิบสี่วิเนาะถ้าเราไม่ใส่สามชิ้นเนี่ย มันจะมีช่วงหนึ่งที่ บอสไม่ได้ลด ไม่ได้ลดพลังโจมตีแล้วก็ตีเราแรงมากๆจนยอนฮีนี่ระเบิดไปเลยนะครับตัวระเบิดไปเลยเพราะฉะนั้นก็ จำเป็นมากๆนะครับผมที่จะต้องให้หงอคงเนี่ยใช้ skill ได้รัวๆนะครับเพราะว่า skill เนี้ย ระยะการใช้ของ skill อ่ะมันจะไกลมากนะครับถึงสิบแปดเมตรเลยนะครับคุณดูอย่าง skill อื่น หงอคงนี่ก็ไกลเหมือนกันเนาะแต่ว่าไอเนี่ย skill เนี้ยอย่างมันแปดเมตรอ่ะมันสบายอ่ะนะครับผม ขนาดตัว support ยังแบบ แทบจะเท่ากับตัว support เลยนะครับ ปกติแล้วมันไม่ค่อยไกลขนาดนี้ด้วยซ้ำเนาะสำหรับตัวตีใกล้นะครับ อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นพีเน่นะครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะใช้ตัวไหน boost ช่วย boost damage นะครับ ก็พีเน่เนี่ยแหละเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างยอนฮีเนี่ยเขามีเพิ่มความเสียหายของเขาเองเนาะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความเสียหายคีนะครับ มีเพิ่มความเสียหายที่ได้รับเนาะก็คือทำให้บอสเนี่ยอ่อนลงเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี ลดพลังป้องกันอีก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีลบ buff ด้วยนะครับเนี่ยยอนฮีเนี่ยคือจัดเต็มแล้วเรื่องการลดเกราะแล้วก็ อ่า amplify damage เนาะเออเพิ่มความเสียหาย ก็ยังมีพีเน่นะครับคอยเสริมอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่าก็จะมีเพิ่มอัตรา critical ด้วยเพิ่มความเสียหาย skill วงกว้างด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีปกติอีกต่างหากเนาะคือ คือมันเจาะจงเลยอะว่าแบบเพิ่มความเสียหาย skill วงกว้างให้พิสัยไกลด้วยนะครับ บอกเลยว่าสุดๆอ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พีเน่เนี่ยผมจะใส่เป็นอ่าประดับไร้กำลังนะครับสามชิ้นเนาะเพราะว่า เราจะต้องขัดบอสนะครับ ถ้า ใครที่เล่นสักประมาณสองร้อยหกสิบดาวสองร้อยก่อนที่จะถึงสองร้อยเจ็ดสิบดาวเหมือนผมเนี่ย คุณอาจจะไม่ต้องใส่ประดับที่เป็น ประดับ อ่าไร้กำลังก็ได้นะครับ คุณอาจจะไม่ต้องขัดบอสเลย คุณอาจจะตีบอสให้ตายก่อนที่ จะถึง loop ที่ต้องขัดบอสนะครับผม แต่ว่าอันเนี้ยผมพยายามเล่นให้ได้ดาวเยอะที่สุดเนาะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องขัดบอสรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครที่จะแบบ ขี้เกียจเล่นแล้วพอใจที่สองร้อยเจ็ดสิบอะไรเงี้ย ผมว่า damage ทุกคนน่าจะ น่าจะพอนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับ เหตุผลที่เราต้องใช้ตัวพิสัยไกลนะครับ ก็เพราะว่า พิสัยไกลไม่ไม่โดน nerf เลยนะครับผม มีแค่ลดความเสียหาย skill วงกว้างเท่านั้นนะครับ ที่โดน nerf เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเรามีพีเน่คอย boost อีกทีนะครับ อ่ะ มาดู setting กันดีกว่านะครับ setting ที่ผมใช้นะครับ ก็อันนี้รอบนี้เราเอาพลังโจมตีเต็มห้าเลยนะครับผม จะมีที่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็คือฟื้นฟู เอช พี นะครับ ผมไม่ชอบอันนี้เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าฟื้นฟู เอช พี เนี่ย มัน มันทำให้ผมตีไม่ตายแบบตีไม่ตายเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเปิดแค่หนึ่งก็ตามนะ เออ มันจะทำให้ตีช้า แต่ก็ไม่แน่ ไม่แน่ว่าอาจจะตีทันก็ได้นะครับสำหรับใครที่ damage แรงกว่านี้ หรือว่ายอนฮีคุณเวลหกสิบเด็ดดวงกว่าผมนะครับ ก็จัดไปเลยนะครับ อย่าให้เสียนะครับ เพิ่มลองเพิ่มนะครับ ลองเพิ่มดู แล้วก็ต้านทานความเสียหายนะครับ สองทับสามนะครับผม เนี่ยดูแล้วก็ดูจากเวลาแล้วผมว่าน่าจะไม่พอ สามสิบ วินะครับ มันสองนาทียี่สิบเจ็ดแล้วอะเพิ่มสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มานี่ก็อาจจะไม่พอแล้วนะครับ ผม damage มันไม่ได้จัดมากเนาะแต่ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่พอสมควร อ่าแล้วก็มาลดอีกทีก็คือนี่เลยนะครับ เอาเอ่อไม่สามารถใช้ Active ของสัตว์เลี้ยงได้นะครับ ผมจะเอาแค่เลเวลหนึ่งเท่านั้นเนาะผมจะให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยสามารถกด skill Active Active สองได้นะครับเนี่ย skill Active หนึ่งก็คือพวกอมตะ heal เงี้ยจะไม่ทำงานนะครับ แต่ไอ้ skill ที่ทำให้ตีไวอ่ะยังจะทำงานอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเอาไว้เร่งทำ damage นั่นเองนะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับใครที่อ่าไอเนี่ยใครที่แบบพอใจที่ สองร้อยห้าสิบ อะไรแบบเนี้ยคุณก็เอาต้านทานความเสียหายออกเนาะแล้วก็เอาพลังโจมตีออกแค่นี้เล่นสบายแล้วนะครับ บอกเลยว่าเล่นสบายมากๆนะครับ ต่างกันคนละคนละโลกเลยนะกับกับ setting อันนี้นะครับผมอ่าอันนี้คือไกด์คร่าวๆเนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าดันนี้เล่นยังไงนะครับ รายละเอียดอาจจะเยอะนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ยากนะครับผม โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะ pause เยอะนิดนึงนะครับผมอ่ะมาถึงอันดับแรกนะครับ เราจะเล่นแค่ยอนฮีตัวเดียวนะครับ เราจะไม่คุมตัวอื่นเลยเนาะเราจะเล่นยอนฮีตัวเดียวนะครับ เอายอนฮีนะครับ เดินไปที่ข้างหลังบอสนะครับผมอ่าเดินไปที่ข้างหลังบอสนะครับ แล้วก็กด skill ซ้ายสุดนะครับ เป็น skill ลดเกราะนะครับผมหรือคุณจะปล่อย auto ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมรอกด skill buff สัตว์เลี้ยงนะครับ ตอนที่เอ่อไอต้านทานความเสียหายของบอสหมดนะครับเนี่ยพอใกล้หมดก็กดได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็ทำ damage นะครับช่วงหนึ่งนะครับอ่า
너의 존재는
นี่เลยนะครับ ยืนทนไปเลยนะครับ
여 기서 끝이야.
เนี่ยมันจะโดน skill แล้วไม่เป็นไรนะครับ เราจะมีเพื่อนไอ้ skill ม่วงๆเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะครับ เราจะมีเพื่อนเป็นหงอคง แล้วก็มีเพื่อนเป็นพีเน่คอยหาร damage ให้อยู่นะครับ อาจจะหงอคงอาจจะแบบลันๆอาจจะไปอยู่ฝั่งนู้นบ้างฝั่งนี้บ้างแต่บางทีเขาก็อยู่ฝั่งนี้คอยหาร damage ให้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ถ้าตาย แนะนำให้ลองเล่นใหม่นะครับผม แต่ถ้ามันเล่นใหม่แล้วมันไม่ไหวจริงๆก็ลดดาวลงนะครับ มีแค่นี้แหละ <laughs> อ่า นี่ อันนี้ทนไหวนะครับ สบายๆเลย ซุ่มโจมตี เออ ไอ้ skill ที่เป็นเมื่อกี้เซตเซตเนี้ยที่ที่เป็นเซตแรกเนี่ย มันจะสุ่มนะครับผม มันจะไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ มันจะมั่วไปเรื่อยเลย เดี๋ยวสุ่มโจมตีเป็นสามเหลี่ยมฝั่งเรา หรือว่าเว้นสามเหลี่ยมฝั่งเราไว้แล้วโจมตีรอบๆแทนอะไรแบบเนี้ย มันจะสุ่มนะครับผมก็ปล่อยมันสุ่มไปเนาะ เราน่าจะทนได้ทุก skill นะครับ ตีไปเรื่อย
여기서 끝이야.
ๆ อ่า นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ บอสจะเปลี่ยนเป้าหมายนะครับผม นี่ อันนี้เปลี่ยนเป็นซุนหงอคงนะครับ แล้วคุณจะสังเกตเห็นว่าจะมีวงที่เท้าซุนหงอคงเกิดขึ้นมานะครับ ให้เราสลับไปซุนหงอคงนะครับผม แล้วเอาดาบไปทิ้งนะครับ ตำแหน่งที่ผมจะทิ้งก็คือตำแหน่งดาบด้านขวามือนะครับผม อ่านี่เลยนะครับเนี่ยทิ้งตรงนี้เลยนะครับทิ้งตำแหน่งด้านขวามือปุ๊บหลังจากนั้นนะครับผม ผมจะแนะนำให้คุณเอาหงอคงไปยืนฝั่งเดียวกับยอนฮีนะครับแต่เนี้ยผมไม่ได้ทำนะครับผมผมแนะนำให้เอาไปยืนฝั่งเดียวกับยอนฮีเพราะว่ามีโอกาสที่บอสจะออก skill สีม่วงนะครับใส่ยอนฮีเนาะแล้วยอนฮีจะไม่มีตัวหาร damage นะครับแล้วจะทำให้ตายเพราะว่าพีเน่กับวาเนซ่าเนี่ยอยู่ฝั่งนี้นะครับผมแต่ว่าด้วยความเคยชินนะครับผมก็เลยเอาไว้ฝั่งเดียวกับวาเนซ่าแล้วก็พีเน่นะครับแต่ที่จริงผมแนะนำไว้ฝั่งเดียวกับยอนฮีนะผมพูดแล้วนะเออเนี่ยอันนี้คือมันไม่ออก skill ม่วงนะครับมันออก skill แดงคือถ้ามันออก skill ม่วงแล้วไม่มีโล่เนี่ยยอนฮีอาจจะตายก็ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับจะขึ้นข้อความหลังจากขึ้นข้อความปุ๊บให้คุณเอายอนฮีนะครับไปยืนอยู่หน้าวงนะครับเนี่ยสวนสนามแห่งโลภะเนี่ยเออพอขึ้นอันเนี้ยให้คุณมายืนหน้าวงก็ได้นะครับผมหลังจากนั้นจะใช้ skill ขับไล่นะครับพอสวนสนามเสร็จแล้วขับไล่นะครับหลังจากไล่ขับไล่แล้วให้เอายอนฮีหลบนะครับมายืนหน้าดาบอันต่อไปนะครับยืนให้เป็นทิศเดียวกันก็ได้เนาะเนี่ยยืนให้เป็นทิศเดียวกันนะครับให้มันลบดาบทิ้งไปนะครับเนี่ยสวนสนามแห่งโลภะปุ๊บแล้วก็มีขับไล่นะครับต่อ
너의 존재는
อ่าหลังจากนั้นเราค่อยมายืนหน้าดาบอันนี้นะครับจะทำให้เป็นการ reset position นะครับผมเราจะมายืนที่เดิมทันทีนะครับอ่าแต่ขับไล่อันเนี้ยเราจะไม่หลบนะครับผมคือถ้ามันผลักเราออกเราก็แค่เดินเข้ามาแค่นั้นเองนะครับดาบไม่มีผลอะไรกับเราแล้วเนาะเพราะว่ามันโดนลบไปแล้วนะครับ
여기서 끝이야.
หลังจากนั้นก็ตีไปเลยนะครับผมตีไปเลยนะครับรอกดอ่า skill สัตว์เลี้ยงนะครับเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเห็นไหมมีคนหารให้นะครับ
너의 존재는
อ่าชิวๆครับสบายๆหลังจากนั้นจะมี skill ช่วงชิงออกมานะครับ skill ช่วงชิงเนี่ยเอาจริงๆเราไม่ต้องหลบก็ได้นะครับผมแต่ว่าอ่าผมจะเอายอนฮีหลบตัวเดียวพอเนาะผมจะไปหลบอยู่ด้านซ้ายนะครับที่มันไม่โดนอะไรเลยปึ๊บอ่าหลังจากนั้นก็กลับมายืนที่เดิมนะครับเนี่ยบอสจะผลักออกก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเอ่อตัวละครเราเนี่ยจะระยะตีมันไม่ถึงวงอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับหลังจากช่วงชิงแล้วบอสผลักออกแล้วนะครับคือแนะนำว่าให้บอสผลักออกก่อนนะครับผมแล้วค่อยสลับมาที่พีเน่นะครับสลับมาที่พีเน่กดปิด skill auto นะครับให้พีเน่ยืนตีธรรมดาจนขัดบอสสำเร็จนะครับผมอันเนี้ยคือ พีเน่ผมใส่ set speed ด้วย มันเลยตีไวมากๆนะครับ ผมก็เลยสลับมาแทบไม่ทันเลย แต่ถ้าคุณไม่ได้ใส่ set speed ให้พีเน่เนี่ย พีเน่อาจจะตีช้านะครับ อาจจะลดช้ากว่านี้ก็ได้ อันนี้ผม ไม่ให้มันใช้ skill เลยนะครับ มันก็เลยไวหน่อยปึ๊บเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็สลับมาที่ยอนทีเปิด skill auto ตามปกติได้เลยนะครับ แล้วก็ตีไปเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ไม่มีคนหารนะ แต่ไม่เป็นไรยังไม่ตาย อ่า เรียบร้อยนะครับ เนี่ยคมดาบมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็พายุคมดาบนะครับ อันนี้ก็หลบนิดนึง อ่า แต่จริงไม่ต้องหลบก็ได้ ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยซุ่มโจมตีมาเนี่ย เห็นไหมก็ รับได้อยู่แล้วนะครับ ชิวๆ แต่ถ้า หงอคงไม่ได้ใส่ลด cooldown เนี่ย ผมว่าเดี้ยงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ จบไปนะครับสำหรับ อ่า บอสตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงแบบไม่กด pause แล้วกันนะครับผม มาให้ดูอีกรอบนะครับ แบบไม่กด pause นะครับผม โอเค ก็มาถึงเอายอนฮีนะครับ ไปยืนอยู่ข้างหลังบอสนะครับ ที่จริงยอนฮียืนฝั่งเดียวกันก็ได้นะ แต่ผมว่ายืนข้างหลังคนละฝั่งมัน safe กว่านะครับ มัน save วานเนซ่าเราด้วยนะ แล้วก็เหตุผลที่ต้องเอายอนฮีมายืนหน้าเนี่ย เพราะว่ายอนฮีเป็นตัวตีไกลที่ระยะระยะมันตีระยะตีมันเกินนะครับ มันเกินจนมันไปเหยียบวงอ่ะเออ ผมก็เลยต้องเอายอนฮีมาไว้ข้างหน้านะครับ แล้วคือไอ้บอสมันตีแถวหน้าก่อนไง เออถ้าเอาหงอคงไปตีแถวหน้า เราก็ต้องคอยมาสลับทั้งยอนฮีทั้งหงอคงนะครับ มันวุ่นวายเกินไปนะครับ ตอนนี้แป๊บเดียวนะครับ มาถึงไอ้ทิ้งดาบแล้วอ่า คือถ้าใครจะดูอธิบายไปดูก่อนหน้านี้นะครับผม อันนี้คือ เวอร์ชั่นไม่กด pause แล้วนะครับ ย้อนไปดูนิดเดียวแป๊บเดียวจริงๆนะ อ่านี่พอบินขึ้นข้อความนะครับ พวกผู้บุกรุกสกปรกอะไรเนี่ย เราก็เอาตัวแทงนะครับ มายืน หน้าดาบเลยนะครับ ทิศเดียวกันกับดาบอยู่ หลังจากนั้นจะไล่ขับไล่นะครับเนี่ยเตะปุ๊บดาบหายไปแล้วนะครับ แล้วก็สวนสนามต่อนะครับ คือถ้าเราถ้าเราไม่ทำลายดาบเนี่ย เหมือนบอสจะใช้ skill skill หนึ่งที่ทำให้วง มันแคบมากนะครับผมแล้วเราจะยืนเล่นลำบากนะครับ มันจะมีผลกับตัว support เราด้วยเนาะ อ่านี้ขับไล่นะครับ เตะปุ๊บอ่าไม่เป็นไรนะครับ สบายๆ แล้วก็ทำ damage ต่อได้เลยนะครับ ชิวๆ เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสบายแล้ว เนาะยังไงก็ทันนะครับ อันนี้ก็รอ รอให้บอสใช้ skill ช่วงชิงก่อนนะครับผม หลังจากใช้ skill ช่วงชิงเนี่ยบอสจะผลักออกทีนึงนะครับ อันนี้แหละสำคัญ หลังจากช่วงชิงปุ๊บ บอสจะผลักออกนะครับ คือผมผมก็เลยต้องเล่นยอนฮีต่อ เนี่ยเนี่ยถ้าบอสผลักออกมาปุ๊บเนี่ยเนี่ยก็ยังกด pause เนี่ยแล้วเราจะตายนะถ้าเราไม่เดินเข้ามา อันนี้ผมก็เลย เดินเข้ามานิดนึงก่อน แล้วก็รีบสลับเป็นพีเน่นะครับ แล้วก็ ปิด skill นะครับ ไม่ให้พีเน่ใช้ skill เพื่อให้พีเน่ขัดบอสให้ทันนั่นเองนะครับ
너의 존재 는
แต่คือถ้าใครเล่นดาวน้อยกว่านี้แล้ว damage พอๆกับผมอะ่ะ
여기서 끝 이야.
คุณอาจจะไม่เจอ phase ขัดเลยเนาะ คุณอาจจะจบตั้งแต่ยังไม่ช่วงชิงเลยด้วยซ้ำนะครับ อย่าง สองร้อยเจ็ดสิบ ดาวอะไรเงี้ย จบก่อนช่วงชิงแน่นอนนะครับ
너의 존 재 는
แบบ ตีหวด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 ยับเลย
여기서
อ่า แล้วก็เรียบร้อยนะครับ จบไปนะครับสำหรับ บอสตัวนี้นะครับผม จำชื่อมันไม่ได้นะ ไม่ใช่อะไรหรอก โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ บอสชื่ออะไรวะ โกดาร์นั่นเองนะครับ หลังๆก็ คือตอนแรกอ่ะผมกะจะปล่อยคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพราะแต่เมื่อวานผมได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ดาว อันนี้ตกไปสองร้อยไปหนึ่งร้อยสิบห้าแล้วนะครับ แสดงว่ามีคนเล่น ขึ้นมาอีกแล้วนะ รอบนี้เขาล่อกันถึง สามร้อย ดาวเต็มๆเลยอ่ะ เพราะว่าผมว่ามันน่าจะพอที่จะผ่านได้นะครับ เลือดบอสมันไม่ได้เยอะมากด้วยแหละ เลือดบอสมัน เอาดาวสุดที่มัน พันกว่าล้านมั้ง เออ ประมาณนั้นนะครับ เราก็จะได้รางวัลบรรลุไปนะครับผม ก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับ เอาแค่ สองร้อยห้าสิบ ก็พอนะครับผม ถ้าคุณ กลัวที่จะเหนื่อยเกินไปนะ อันเนี้ยผมว่าน่าจะติด top พันแน่นอนนะครับ หรือว่าอาจจะมีคนดูคลิปผมจนแบบถึง สองพัน คนอะไรเงี้ยทำให้ผมตกอันดับไปเกิน ก็เป็นไปได้นะครับ อันนั้นฝันนะ <laughs> โอเค ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ ถ้าอยากสนับสนุนก็สมัครเป็น Member ได้นะครับผม หรือว่า Super Thanks ได้นะครับ ยังไงก็ ขอบคุณนะครับผม นี่เปิดไอ้นี่ก่อน ว่าจะปิดคลิปแล้วนะ แต่ว่าเออมันได้ อันนี้มาเปิดซะหน่อยนะครับ ผสมสัตว์เลี้ยงสักที สักหน่อย อืม แม่ไม่ออกเลยนะ เสียใจ บึ้ม โอเค รู้เรื่องนะครับ ไหนๆมีบี้แล้ว เปิดซะหน่อยนะกัน อันนี้คลิปจบไปแล้วนะ อืม อันนี้มันแถมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถโอของฉัน ก็ไม่ออกหรอก ยังไงก็ต้องการันตีนะครับ ชีวิตมันต้องเดินต่อไป แต่รอบนี้ผมเกลือสุดจริงนะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แล้วก็ ร้อยนี่คือไม่ธรรมดานะครับ ปกติจะออกตั้งแต่ ขั้นสองแหละ นี่ล่อไม่เอาเลยขั้นสองนะครับ อุ้ย สองพันบี้เลย ไม่มี ไม่มีบี้นะครับ ซื้อให้หมดนะครับ ที่อะไรที่ไม่เปลือง อ่ะ โอเคนะครับ ผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ